สวัสดีค่ะ ชื่อมินค่ะ วันนี้มาทำตาสองชั้นนะคะที่ CLC Clinic ค่ะ ก็จะเป็นตาค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ตาบวม ก็คือแบบตื่นมาก็ตาแบบเนี้ย นอนก็ตาแบบเนี้ย คือบวมทั้งวันนะคะ ทีนี้พอเราได้ลองแบบติดสติกเกอร์สองชั้นรู้สึกว่าชอบที่ให้ตาเราเป็นแบบสองชั้นมากกว่า เคยได้ยินว่าถ้าเราแก่ลงแก่ตัวมากขึ้นอะ พวกหนังตามก็ตกอะค่ะก็น่าจะแบบถ้าทำตอนนี้ก็สวยตอนนี้เลยดีกว่า ตอนนั้นคือคลินิกมันก็มีหลายคลินิกอะเนาะแต่ว่า เราก็ต้องเลือกที่เหมือนกับดูรีวิวอะค่ะ ดูเคสรีวิวแล้วก็ดูว่า หมอแต่ละคลินิกอะเขาทำแบบสไตล์ไหนที่เราชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ที่นี่ก็เป็นแบบที่เราชอบ ก็เลยเลือกมาทำที่นี่ คือจริงๆแล้ว ได้รับคำแนะนำตั้งแต่เราติดต่อเข้ามานะคะว่าเราต้องการสนใจทำตาสองชั้นค่ะ พี่พนักงานที่เคาน์เตอร์เขาก็จะบอกว่ามัน ต้องทำแบบนี้แบบนี้คือให้คำแนะนำตั้งแต่แรกค่ะว่าประมาณนี้ไหมดูเคสอะค่ะ แล้วพอปรึกษาคุณหมออีกทีนึงก็เราก็จะมั่นใจได้ว่าเราอยากทำที่นี่ เพราะว่าหมอบางท่านก็ อาจจะไม่ได้บอกเราตรงๆ ว่าเอ้ยตรงถ้าเราทำเยอะไปมันจะไม่สวยนะน้อยไปมันจะไม่สวยค่ะ แต่ว่าหมอที่นี่เขาแบบพูดตรงไปตรงมาค่ะว่ามันเหมาะกับเราเหมาะกับรูปหน้าแบบนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างมั่นใจ คือตอนที่ทำเสร็จแล้วคือพอดูแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราอยากได้ค่ะ คือมันก็จะแบบไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอย่างที่เราคิดอะค่ะ ก็โอเคมาก คืออย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะว่าตั้งแต่เข้ามาแล้วพี่พนักงานที่เคาน์เตอร์ก็จะแบบแนะนำ อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็พอเข้าไป ปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งอะคุณหมอก็ให้คำแนะนำในการ หลังจากทำตาแล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ แล้วก็มีการแบบเป็นกระดาษอะค่ะจะเป็นแบบแนะนำเป็นคู่มืออย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบให้อ่านทวนซ้ำได้เนี้ยก็การดูแลตัวเองก็จะเป็นอย่าง ไม่ดื่ม แอลกอฮอล์นะคะงดปลาร้าส้มตำของหมักดองต่างๆ เพราะเดี๋ยวมันจะบวมมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลานอนก็นอนแบบยกหัวสูงอะค่ะ สัก 2-3 วันนี้ค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งขยี้ตานะ แล้วก็ทายา แล้วก็ประคบเย็นนะคะ ก็จะได้ลดบวมได้ค่ะประมาณนี้